ที เอ็ม บี ธนชาตแจ้งแล้วเงิน สามสิบสามบาทยี่สิบแปด สตางค์ไหลออกทุกนาที ยันไม่ได้เกิดจากข้อมูลภายในธนาคารรั่วไหล หรือโดนแฮ็ก วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน หรือ ที เอ็ม บี ธนชาต ได้ออกเอกสารชี้แจง กรณีเพจดังเผยแพร่ว่ามีลูกค้าใช้บัตรเดบิตถูกตัดเงินจากบัญชี จากกรณีดังกล่าว ธนาคารไม่ได้นิ่งนอนใจ เร่งดำเนินการตรวจสอบรายการทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบ และขอชี้แจงว่ารายการผิดปกติที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ไม่ได้เกิดจากข้อมูลภายในรั่วไหล หรือระบบโมบายแบงกิ้งของธนาคารถูกแฮ็กแต่อย่างใด ซึ่งขณะนี้ธนาคารได้อยู่ระหว่างการติดต่อลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ เพื่อยกเลิกบัตรเดบิต และตามกระบวนการทำงานของธนาคาร หากเกิดรายการที่ผู้ถือบัตรเดบิตไม่ได้ทำรายการเอง และมีการตรวจสอบแล้ว ธนาคารจะทำการปรับปรุงรายการคืนเงินให้ภายใน ห้า วันทำการ จึงขอให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจ พร้อมกันนี้ธนาคารขอแนะนำลูกค้าสามารถเลือกเปิดปิดการใช้งานซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ บนแอป ttb touch ได้ ในกรณีที่ไม่มีความประสงค์ใช้งาน เพื่อป้องกันเงินไหลออกจากบัญชี มาดูวิธีตั้งค่าเปิดปิดการใช้งานบัตรเดบิตในต่างประเทศ และเปิดปิดการใช้งานซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ บนแอป ttb touch ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีตั้งค่าปิดการใช้งานบัตรเดบิตในต่างประเทศ และปิดการใช้งานบัตรเดบิตซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป ttb touch เลือกเมนูบัญชี เลือกเมนูบัญชีเงินฝากที่ต้องการทำรายการ เลือกแถบข้อมูลบัญชี เลื่อนลงมาที่หัวข้อการจัดการบัญชี เลือกเมนูบัตรเดบิต เลือกบัตรที่ต้องการตั้งค่า เลือกกำหนดวงเงินและการใช้บัตร ที่หัวข้อการอนุญาตให้กดปิดอนุญาตใช้งานต่างประเทศ และกดปิดอนุญาตซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตั้งค่าปิดการอนุญาตใช้งานบัตรเดบิตในต่างประเทศ และปิดการอนุญาตใช้งานบัตรเดบิตซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ วิธีตั้งค่าเปิดการใช้งานบัตรเดบิตในต่างประเทศ และเปิดการใช้งานบัตรเดบิตซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอป ttb touch เลือกเมนูบัญชี เลือกเมนูบัญชีเงินฝากที่ต้องการทำรายการ เลือกแถบข้อมูลบัญชี เลื่อนลงมาที่หัวข้อการจัดการบัญชี จากนั้นเลือกเมนูบัตรเดบิต เลือกบัตรที่ต้องการตั้งค่า เลือกเมนูกำหนดวงเงินและการใช้บัตร กดเปิดอนุญาตใช้งานในต่างประเทศ กดเปิดอนุญาตใช้ซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตั้งค่าเปิดการใช้งานบัตรเดบิตในต่างประเทศ และเปิดการใช้งานบัตรเดบิตซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ เพื่อความปลอดภัยป้องกันมิจฉาชีพทำรายการชำระเงินโดยไม่รู้ตัว ท่านสามารถปิดการใช้งานบัตรเดบิตในต่างประเทศ และปิดการใช้งานบัตรเดบิตซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์บนแอป ttb touch ได้ เมื่อท่านต้องการใช้งานบัตรเดบิตในต่างประเทศ และใช้งานบัตรเดบิตในการซื้อสินค้าหรือบริการออนไลน์ ท่านสามารถเปิดใช้งานบัตรเดบิตบนแอป ttb touch ได้อีกครั้ง ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ